สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับยายตุ๋ยแล้วก็พ่อใหญ่อีกแล้วนะคะ วันนี้ มานั่งอยู่กับพ่อใหญ่ก่อนที่จะเอาพ่อใหญ่เข้านอนนะพี่น้อง ก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องพาสปอร์ตยายตุ๋ย นี่เป็นพาสปอร์ตอังกฤษนะพี่น้องยายตุ๋ยได้พาสปอร์ตเรียบร้อยแล้ว และทีนี้พ่อใหญ่ เขาเห็นพาสปอร์ตยายตุ๋ยเขาดีใจมากเลยพี่น้อง ดีใจแบบ คือที่แกดีใจเพราะว่าแกกลัวยายตุ๋ยจะไม่ได้อยู่ในประเทศอังกฤษ <laughs> เรื่องของเรื่อง และทีนี้ พอยายตุ๋ยบอกว่าได้พาสปอร์ตอังกฤษยายตุ๋ยก็ต้องกลับบ้าน คือจะกลับเมืองไทย แล้วทีนี้แกก็เลย หน้าของแกก็เปลี่ยนสีทันทีพี่น้องก็คือ แกรู้ว่าถ้าเกิดยายตุ๋ยได้พาสปอร์ตแล้วยายตุ๋ยจะต้องกลับบ้าน แล้วก็จะเอาแกไปไว้ที่ care home เนาะนั่นแหละ แต่แกก็โอเค เพราะว่าแกรู้อยู่แล้วว่าแกต้องไปอยู่ care home เวลายายตุ๋ยกลับบ้านเนาะ แต่ทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือยายตุ๋ยจะมาเล่าให้ฟังถึง ปัญหาว่า ทำไม ยายตุ๋ยถึงไม่ได้กลับบ้าน แล้วก็ทำไมยายตุ๋ย ถึงใช้เวลาในการทำพาสปอร์ตนานจังเลย ก็คือมีเพื่อนถามมาเนาะว่า ทำไมพาสปอร์ตยายตุ๋ยใช้เวลาในการทำนานจังเลย แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำผ่านทุกขั้นตอนทุกอย่าง มันใช้เวลาแป๊บเดียวพี่น้องจ๋าก็คือ ไปที่โฮมออฟฟิศที่อังกฤษ ถ้าเราได้เอกสารครบทุกอย่างเขา proof ทุกอย่าง แค่เวลาไม่ถึงอาทิตย์พี่น้องเขาส่ง เนี่ยยายตุ๋ยส่งไปเมื่อ วันศุกร์ที่แล้ว แล้วก็ได้มาวันพุธพี่น้องจ๋า และทีนี้ที่มันมีปัญหาก็คือว่า ยายตุ๋ยมีหลายขั้นตอนพี่น้อง ที่ยายตุ๋ยเริ่มทำตั้งแต่แรกเลย แต่ยายตุ๋ยจะไม่พูดถึงนะว่าปัญหามัน ต้องทำอะไรยังไงบ้าง ก็คือยายตุ๋ยเคยพูดเอาไว้ในคลิปที่ถ้าใครอยากจะ ดูก็เข้าไปดูได้นะคะ ว่ามีปัญหาอะไรยายตุ๋ยต้องทำอะไรบ้างที่ยายตุ๋ยจะไปเปลี่ยน นามสกุล แล้วก็จะไป renew พาสปอร์ตนะพี่น้อง ก็คือ หลังจากที่ยายตุ๋ยได้เอกสารทุกสิ่งทุกอย่างจากFCDO แล้วก็แปลเอกสาร ยายตุ๋ยก็ส่งไปที่ กงสุลไทยที่ลอนดอนพี่น้องจ๋าส่งไปที่กงสุลไทยที่ลอนดอนเสร็จแล้วเขาก็ส่งกลับมาให้ยายตุ๋ยก็คือที่เขาส่งกลับมาให้ยายตุ๋ยยายตุ๋ยต้องส่งไปที่เมืองไทย ก็คือทำไมยายตุ๋ยต้องส่งไปที่เมืองไทย เพราะว่า ยายตุ๋ยจะต้องเอาใบ มอบอำนาจ แล้วก็ใบที่FCDO เขาเซ็นรับรองเนี่ยส่งไปให้ ทางน้องชายยายตุ๋ยเพื่อที่จะไปเปลี่ยนนามสกุล คือเปลี่ยนนามสกุลของยายตุ๋ย เดิมให้เป็นนามสกุลพ่อใหญ่ เพราะว่าตอนที่ยายตุ๋ยแต่งงานกับพ่อใหญ่ยายตุ๋ยไม่ได้เปลี่ยนที่ไทยนะพี่น้องก็คือ ยายตุ๋ยเปลี่ยนเฉพาะ มาอยู่ที่ประเทศอังกฤษก็คือเป็น พาสปอร์ตอังกฤษเนี่ยเปลี่ยนนามสกุลพ่อใหญ่เป็นนามสกุลพ่อใหญ่แต่ว่า พาสปอร์ตยายตุ๋ยพาสปอร์ตไทยแล้วก็ทุกอย่าง บัตรประชาชนอะไรยายตุ๋ยก็ยังเป็นนามสกุลเดิมนามสกุลไทยอยู่เนาะแล้วทีนี้ทางอังกฤษเขาไม่ยอมแหละพี่น้อง ก็เลย ตอนที่ยายตุ๋ยจะส่งไปเนี่ยพี่น้องมันมีปัญหาตรงนี้แหละคือ ปัญหาตรงไปรษณีย์พี่น้องยายตุ๋ยส่งพัสดุเป็น ลงทะเบียนแล้วก็ส่งด่วนด้วยนะพี่น้องเสียค่าส่งเยอะมากเสียค่าส่งเยอะ และทีนี้ยายตุ๋ยก็ถามเขาว่าจะใช้เวลาในการส่งเนี่ยกี่วัน เขาบอกว่า ประมาณ2 วัน 3 วันเขาบอกงี้เนาะ แล้วทีนี้ ยายตุ๋ยส่งไปวันศุกร์ก็กะว่าวันเสาร์วันอาทิตย์ติดเสาร์อาทิตย์เนาะก็คงจะประมาณวัน อังคารหรือวันพุธนี่ก็คงจะได้รับจดหมายแต่ยายตุ๋ยก็เช็คนะเพราะว่ามันมี tracking number นะพี่น้อง แล้วยายตุ๋ยก็เช็คไปปรากฏว่าเอกสารยายตุ๋ยนี่ก็ยังอยู่ที่ประเทศอังกฤษคือยังไม่ไปไหนเลยหลังจาก3 วัน แล้วทีนี้ยายตุ๋ยก็เลยรออีกรออีก โทรไปถามที่เมืองไทยก็ยังไม่ได้จดหมายยังไม่ได้เอกสารยายตุ๋ยแล้วก็ยายตุ๋ยก็เช็คไป เอกสารยายตุ๋ยก็ยังอยู่ในประเทศอังกฤษอีก ยายตุ๋ยก็เลยโทรเข้าที่บริษัทและทีนี้เขาก็อีเมลมาบอกยายตุ๋ยว่าเขาตอนนี้พัสดุยายตุ๋ยน่ะตกหล่นคืออยู่ในระหว่างที่เขากำลังค้นหาอยู่เขาเขียนอีเมลมาบอกว่าเขาส่ง เขาเจอแล้วแล้วก็เขาเตรียมที่จะส่งไปที่เมืองไทยแล้วเขาบอกอย่างนี้ และทีนี้ พอส่งไปถึงเมืองไทยก็ปรากฏว่าไปติดช่วงสงกรานต์พี่น้องไปติดสงกรานต์แล้วทีนี้มันก็เลยทำอะไรไม่ได้และหลังจากนั้นน้องชายยายตุ๋ยก็ไปทำนัดที่กงสุลไทยที่แจ้งวัฒนะ กว่าจะได้นัดก็ใช้เวลานานอีกพี่น้องใช้เวลานานมากเลยก็คือที่นัดก็คือไปทำไปให้กงสุลรับรองเอกสารอีกก่อนที่จะมาทำเปลี่ยนนามสกุลที่อำเภอ และหลังจากนั้นก็ได้เสร็จเรียบร้อยมาเปลี่ยนนามสกุลที่อำเภอและหลังจากนั้นเขาก็สามารถที่จะเช็คลิงก์ได้เลยโดยที่ไม่ต้องส่งเอกสารอะไรกลับมาอีก และทีนี้ก็คือความน่ารักของเจ้าหน้าที่ที่กงสุลไทยที่กรุงลอนดอนนะพี่น้องน่ารักมากเลยก็ให้คำปรึกษาดีมากมีปัญหาอะไรยายตุ๋ยก็โทรไปถามเขาเขาก็ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาตลอดเวลาแล้วทีนี้เขาก็บอกว่าถ้าเกิดยายตุ๋ยทำ เสร็จที่เมืองไทยหมายถึงว่าน้องชายยายตุ๋ยเปลี่ยนนามสกุลเสร็จที่เมืองไทยแล้วให้โทรมาบอกเขาทันทีว่าทำเสร็จหรือยังแล้วเขาจะเช็คลิงก์ให้ว่าถ้าลิงก์มันโอเคมันผ่านมาถึง กงสุลที่ลอนดอนเรียบร้อยเขาก็บอกว่าให้ยายตุ๋ยไปเลย ไม่ต้องมีนัดมีอะไรแล้วเพราะว่าเขาจะทำให้ด่วนเขาก็บอกงี้เนาะก็ได้ไปที่ลอนดอนพี่น้องก็ไม่ต้องทำนัดทำอะไรนะก็คือไปหาเจ้าหน้าที่คนนั้นเลยและทีนี้เขาก็บอกว่า จะต้องใช้เวลาเดือนหนึ่งถึงจะได้เล่มพาสปอร์ตไทยเขาบอกงี้เนาะเพราะว่าเขาจะต้องส่งไปทำที่เมืองไทย ก็ต้องรอ1 เดือน แล้วทีนี้ยายตุ๋ยก็คือ บอกกับเขาบอกว่า ยายตุ๋ยจอง care home ให้พ่อใหญ่แล้วอ่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนั้น ที่ยายตุ๋ยว่าจะกลับบ้าน เพราะว่าคิดว่าคงจะไม่นานก็คือทำพาสปอร์ตนี่คงไม่นานยายตุ๋ยก็เลยคิดว่าต้องจอง care home ให้พ่อใหญ่ก่อน แล้วทีนี้เราก็ได้วันที่จะกลับบ้านอ่ะพี่น้องและยายตุ๋ยก็เลย ต้องจ่ายเงินค่า care home คือเวลาเราจองตั๋วเวลาเราจอง care home นี่คือเขาจะต้องให้เราเนี่ย จ่ายเงินไปก่อนพี่น้องจ๋าจ่ายเงินไปก่อนก็คือจ่ายหมดเลยนะ พ่อใหญ่ไปอยู่เดือนนึงเขาก็เอาหมดเลยทั้งหมดเลยเดือนนึง ยายตุ๋ยก็เล่าให้เจ้าหน้าที่ที่กงสุลไทยเขาฟังเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็คือ ถ้าจะรอพาสปอร์ตเล่มพาสปอร์ตไทยเนี่ยต้องใช้เวลาเดือนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าให้เอาบัตรประชาชน แล้วก็มันจะมีบิลที่เราทำพาสปอร์ตไทยอ่ะพี่น้องเขาบอกว่าสามารถที่จะเอาไป proof ที่โฮมออฟฟิศของอังกฤษได้ยายตุ๋ยก็โทรไปที่โฮมออฟฟิศเขาก็เลยบอกว่าโอเค ถ้างั้นเธอก็เขียนจดหมายมาแล้วกันเหตุผลว่าทำไมเธอยังไม่ได้พาสปอร์ตไทย แล้วก็เขียนเหตุผลมาว่า เพราะอะไรทำไมเธอถึงอยากจะได้พาสปอร์ตเร็ว เขาก็บอกงี้เนาะยายตุ๋ยก็ทำตามขั้นตอนที่เขาบอกหมดเลยพี่น้อง ก็คือเขียนจดหมายรายละเอียดว่ายายตุ๋ยต้องการอยากจะกลับบ้านพาสปอร์ตไทยที่ยายตุ๋ยทำต้องรออีกเดือนหนึ่งพาสปอร์ตของอังกฤษเนี่ยฉันขอด่วนได้ไหมเพราะว่าตอนนี้คือฉันจ่ายค่า care home ให้สามีฉันไปเรียบร้อยแล้วยายตุ๋ยก็บอกอย่างนี้เนาะ ทีนี้เขาก็บอกว่าโอเคเขาจะทำให้ ยายตุ๋ยก็รอนะพี่น้องรอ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 จน เขาก็บอกว่า เขายังไม่ทำให้นะ เพราะว่าเขาต้องรอพาสปอร์ตไทย ก็คือเดือนหนึ่งพาสปอร์ตไทยก็มา เขาก็ส่งมาให้ยายตุ๋ยถึงบ้านยายตุ๋ยก็เลย ส่งไปที่โฮมออฟฟิศ หลังจากที่ส่งไปที่โฮมออฟฟิศประมาณ3 วันพี่น้อง เขาก็โทรมาบอก คือเขามีอีเมลมาบอกยายตุ๋ยบอกว่าตอนนี้ก็คือเขารับเรื่องอะไรเรียบร้อยเขาปริ้นพาสปอร์ตให้ยายตุ๋ยเรียบร้อยก็คือเตรียมส่ง และยายตุ๋ยก็ได้มาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนี่ย แล้วทีนี้ก็คือเหลือแต่พาสปอร์ตไทยที่ยายตุ๋ยส่งไป เพราะว่าเขาต้องส่งแยกกันเขาจะไม่ส่งมา ในซองเดียวกันพี่น้อง อันนี้คือส่งมาก่อน และวันหลังก็คงจะเป็นพาสปอร์ตไทยแล้วก็เป็น ใบบัตรประชาชนของยายตุ๋ยที่ยายตุ๋ยส่งไปเนาะเขาจะส่งแยกกัน ก็เนี่ยแหละยายตุ๋ยมาเล่าให้ฟังว่าทำไม ก็มีเพื่อนถามมาว่าทำไมยายตุ๋ยทำพาสปอร์ตอ่ะทำไมช้าจังทำไมทำใช้เวลานานจังก็คือเหตุผลก็อย่างนี้พี่น้อง จะถามว่าทำไมยายตุ๋ยถึง รีบจอง care home ให้พ่อใหญ่ ก็เพราะว่า ยายตุ๋ยคิดว่า มันน่าจะทันอ่ะพี่น้องมันน่าจะได้อะเนาะแล้วทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่จอง care home เอาไว้ ก็คือกลัวว่าจะไม่มีที่ให้พ่อใหญ่อะพี่น้องจะไม่มี ที่ให้พ่อใหญ่ไปพักเนาะก็เลยต้องจองแล้วทีนี้จอง ถ้าจองเขาก็ต้องให้จ่ายเงินพี่น้องเขาบอกว่าต้องจ่ายเงิน ถ้าไม่จ่ายเงินก็คือเขาไม่รับจองเขาก็บอกงี้ แล้วทีนี้ยายตุ๋ยก็คิดอยู่แล้วว่ามันน่าจะทันอะพี่น้องมันน่าจะทันก็เลยเอาพ่อใหญ่ไป care home แต่ปรากฏว่าไปอยู่ care home แล้วทีนี้พาสปอร์ตยายตุ๋ยก็ไม่มายายตุ๋ยก็เลยคุยกับเจ้าหน้าที่ที่ care home ก็เลยบอกว่าฉันจ่ายเงินไปเดือนนึงแต่ฉันขอเอาสามีฉันคืนมาก่อนได้ไหม คือให้เขาอยู่แค่อาทิตย์เดียวแล้วก็อีก3 อาทิตย์ฉันจะเอาคืนคือฉันขอเงินคืนได้ไหมยายตุ๋ยก็บอกอย่างนี้ เขาก็เลยบอกว่า เขาโอเคนะพี่น้องโอเคก็อย่างที่ยายตุ๋ยเคยเล่าไปเนาะเขาบอกว่าโอเคเขาจะหักเงินอาทิตย์หนึ่งที่พ่อใหญ่อยู่แล้วก็อีก3 อาทิตย์ที่จ่ายไปเขายังไม่คืนเงินให้ยายตุ๋ย แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าภายในเดือนหนึ่งถ้ายายตุ๋ยยังไม่ได้พาสปอร์ตหรือว่ายังไม่เอาพ่อใหญ่กลับไปอีกเขาก็จะส่งเงินที่เหลือมาให้ยายตุ๋ย ก็นี่แหละแต่ทีนี้ยายตุ๋ยก็คงจะแบบว่า ต้องหาวัน ที่จะกลับเมืองไทยแต่ยังไม่รู้วันไหนพี่น้องจ๋าก็คือต้องรอจองตั๋วจองอะไรก่อนแล้วก็ต้องโทรไป book care home ให้พ่อใหญ่อีกทีหนึ่งก็นี่แหละมันหลายขั้นหลายตอนที่ยายตุ๋ยจะกลับไปอีกเพราะอะไร ลูกสาวยายตุ๋ยก็เพิ่งจะมาเมื่อ 2-3 วันนี่เองพี่น้อง และทีนี้ ยายตุ๋ยจะไปเปลี่ยน ทุกอย่างอะพี่น้องที่ก็อะไรที่เราทำเป็น ชื่อเป็นนามสกุลเก่าเราก็ต้องไปเปลี่ยนใหม่เนาะไปเปลี่ยนเป็นนามสกุลของพ่อใหญ่ไปสัก3 อาทิตย์คงไม่ไปนานอ่ะก็เป็นห่วงพ่อใหญ่ทางนี้ด้วยเดี๋ยวยายตุ๋ยก็จะเอาแก เข้านอนนะพี่น้องเนี่ยข้างหลังแกข้างหลังนี่ก็จะเป็นที่ยกแกได้ที่ยกตัวใหม่นะพี่น้องเนี่ย ได้ที่ยกตัวใหม่นี่ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะพี่น้องค่ะขอบคุณมากๆที่ เป็นกำลังใจให้ยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่เสมอมานะคะเจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ